โอเคเนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ก็บ่าว Phomma ได้เดินทางมาฮอดน้ำเทิน2แล้วเนาะ บ่าว Phomma สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่น้ำเทิน2ว่ามันเป็นแนวเลยเนาะทุกคน เอามาเบิ่งนี่ก็สิเป็นทีมงานของบ่าว Phomma เองเนาะพี่น้อง โอ้บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอยู่น้ำเทิน2เนาะ
ถ้าเรามาอยู่ไกลๆแล้วมันสิมีลมแรงเติบเนาะพี่น้อง ตีคลื่นขึ้นมาเนาะคล้ายๆทะเลเลยเนาะอยู่นี่ หลังจากที่ว่ามาฮอดทีมงานก็พากันถ่ายรูปเนาะพี่น้อง
นี่ก็คือเฮือใหญ่นะพี่น้องเนาะ ต่อมาบ่าว Phomma สิขึ้นไปเฮือใหญ่นี่เนาะ นี่ทีมงานของบ่าว Phomma เองพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดหลายสุดยอดหลาย
สุดยอดหนาวบ่
สุดยอดหนาว
<laughs>
เงืดหลายเช้านี่อาบน้ำมันจังไดวะ ตึงอะดิ
อยู่พุ่นบ่หนาวติเช้านี่
เฮาแม่นจะได้ขึ้นเรือเนาะเพราะว่าเรือเฮานี่เอาลงน้ำคลองแม่นคือสิบ่ได้
ตอนนี้กำลังพากันเดินขึ้นเฮือเนาะพี่น้อง กำลังหาทางขึ้นเนาะ เฮือใหญ่พี่น้อง ขึ้นทางใดนี่ <laughs> ขึ้นทางใดเฮือนี่
บูกันเลย
<laughs> กำลังหาทางขึ้นพี่น้อง นี่บ่ทางขึ้น อันนี้บ่ ทางลัดเด้ มีแต่ไม้เนาะทางใน โอ้อยู่พูดทางขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าว Phomma สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งเฮือนี่เนาะทุกคน โอเคพี่น้องเรามาขึ้นนำกันเลยเนาะ นี่คือสถานที่ทางในของเฮือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าว Phomma สิพาขึ้นเบิ่งมุมสูงเนาะ ນີ້ຊິເປັນຊັ້ນທີ 1 ນະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ຢູ່ທາງລຸ່ມມັນຊິເປັນລົດທີມງານຂອງໄທເຮົາເນາະ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດຄັນເນາະ. ລົດທີມງານຂອງໄທເຮົາເຈັດຄັນເນາະທຸກຄົນ. ບ່າວ Phomma ຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງມຸມສູງເນາະ. ພຸ້ນຊິເປັນນ້ຳເນາະທຸກຄົນ ສຸດສາຍຕາເລີຍເນາະ ນ້ຳເທີນ 2 ນີ້ເນາະ. ນີ້ຊິເປັນຊັ້ນ 2 ບໍ່ນີ້? ນີ້ເປັນຊັ້ນ 2 ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວບ່າວ Phomma ຊິຂຶ້ນຊັ້ນ 3 ເນາະ. ນີ້ທີມງານ ມຸມສູງຊັ້ນ 3 ພີ່ນ້ອງ.
ຮູ້ເລື່ອງເກີ ຢ່າຂຶ້ນມາ.
ກໍລົມແຮງເລີຍເນາະ. ນີ້ຄືເທິງສູງຂອງເຮືອເນາະ. ນີ້ຄືເຄື່ອງຂອງທີມງານເຮົາຢູ່
ນີ້ກໍຊິເປັນພາບມຸມສູງຫຼັງສຸດຂອງເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິມີລົມແຮງ.
ຖ່າຍວິດີໂອໄດ໋ ສຳພາດ. ເອົາ
ອັນນີ້ມາກັບໝີພູເນາະ. ໃຜບໍ່ອຸ່ນລະມາກອດລາວໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດມື້ນີ້ມາທ່ຽວນີ້?
ອົບອຸ່ນ ອົບອຸ່ນ
ອົບອຸ່ນບໍ່?
ອົບອຸ່ນ ມາກັບໂຕໝີ ຫຳໝີ.
ຢູ່ໃສດຽວນີ້ ຢູ່ໃສ?
ຕອນນີ້ຢູ່ເຮືອໃຫຍ່ເນາະ.
ເຮືອໃຫຍ່ເນາະ.
ເຮືອໃຫຍ່ນາກາຍເນາະ. ເຮົາມາທ່ຽວຊົມມາເບິ່ງວັດຂອງວັດທະນະທຳຂອງແຂວງຄຳມ່ວນ.